สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ ตอนนี้ฝนตกพรำๆโปรยๆนะคะ มาสำรวจป่าเห็ดท้ายหมู่บ้านนะคะ อันนี้เหมือนเห็ดว้าย ทาก <laughs> ทาก เหมือนหนามส้มนะ Rödgul Taggsvamp เห็ดหนามแบบเมื่อวานนะ แต่ว่ารุ่นนี้ สีส้มค่ะ สีโอรส สีส้มนะ เห็นไหม เห็นหนามไหมคะเนี่ย เหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่สี รุ่นนี้สี สีส้มนะคะ สีโอรส สีส้ม เก็บค่ะ เก็บกำลังอ่อนเลย มันเยอะมากนะ เก็บยังไงก็ไม่หมด เราก็เอาแบบว่า นี่ เห็นไหม เป็นกอเลย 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 อร่อยนะคะ เห็ดหนามเนี่ย เห็ดหนามอ่อนๆเนี่ยอร่อยมาก คล้ายๆเนื้อไก่นะ เวลาทำกินอ่ะ นี่ ผึ้งขาลาย นี่ อย่างอ่อนค่ะ อย่างอ่อน อีกป่านึงนะคะ ตอนนี้เรามาอีกป่านึง นี่ ผึ้งขาลายจิ๋ว เราจะตัดขาผึ้งขาลายจิ๋วเลยนะ ทิ้งเชื้อไว้ในป่าเนาะ วันนี้ยุงไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ จิ๋วมากเลย โอ้ย <laughs> ว่าว่าไม่เยอะแต่ก็มีนะคะ มีมาเรื่อยๆ เลาะริมป่านะคะ เพราะว่าป่ามันค่อนข้างมืด ไม่มีแดดค่ะ ฝนมามาหายหาย มันมืด ก็เลยเลาะริมป่าเอาสว่างกว่าเนาะ แล้วก็มองเข้าไประหว่างเดินนี่ก็มองเข้าไป เจอเห็ดค่อยเข้าไปเนาะ เออ หมวกแข็ง ดอกนี้ขึ้นใต้ต้นสน นะคะ ขึ้นใต้ต้นสน นี่ต้นสน กรอน ยังไม่แก่นะ มีเจ้าของด้วย มีเจ้าของค่ะนี่ อ่า อัญเชิญคุณทาก แล้วก็เราก็ตัดขาเห็ด โอ้ ตัด โอ้ย <laughs> นี่ค่ะ ขาเห็ด ขาเห็ดลงหลุมเดิม ว้าย มีลูกทากด้วยค่ะ เจ้าของมีลูกด้วย อ่า ลงไปค่ะ คุณ คุณลูกทาก นี่ค่ะ โอเคเลยนะคะ ไซส์นี้ นี่ หมวกยังแข็งอยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ เลาะฟองน้ำออกดอกนี้ บานแล้ว โอ้ย โอ้ยยุงเยอะ ยุงเริ่มมาละ โอ้โหสงสัยจะไม่ได้เลาะฟองน้ำแล้วค่ะ อาจจะต้องให้ทากหมดเลยเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่นะคะขาของเขาประมาณนี้ เราเอาขามาก่อนเลยนะอันดับแรก เพราะว่าขาเห็ดผึ้งนี่ มันไม่ค่อยมีรอยเจาะนะคะขาเขาแน่นเนาะ อ่าได้ละ ขา ลงตะกร้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาดูหมวกนะเพราะว่าหมวกเนี่ยมันโดนทากกินซะ มันโดนทากกินฟองน้ำไปเยอะมากเราจะดูนะ ผ่ามาดูเลย อันนี้ก็คือเนื้อ <coughs> เนื้อเห็ดนะ เนื้อเห็ดอาจจะได้ อาจจะได้อยู่นะ ลองแกะดู ถ้ามันไม่เสียหายไม่มีรอยเจาะนะ โอเค ส่วนนี้ได้อยู่ค่ะนี่ นี่นะคะส่วนนี้ เห็นไหมเนื้อเห็ด ข้างนี้ล่ะ โอ้ข้างนี้ เริ่มมีการเจาะนะคะไม่เอาเนาะเอาไว้ตรงนี้แหละเป็นเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเลยนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะเราจะต้มแล้วก็ล้างทีหลังเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกินนะคะคิดว่าน่าจะทำแจ่วเนาะ วันนี้ได้มาสองชนิดนะคะ เห็ดหนามส้ม หรือหนามโอรสกับ เห็ดผึ้งขาลาย น้ำพริกเห็ดนะคะน้ำพริกปลาร้า สูตรเดิม สูตรเดิมเพิ่มเติมคือความฟินเพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เก็บมาสดๆเนาะ ของเมื่อวานนะคะเทลงไปเลย ทีนี้เราก็จะคั่วพริกกระเทียมแล้วก็หอมนะคะ โอเค ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ขอกินเล่นชิ้นหนึ่งนะ อืม อร่อยมาก ปลาร้านางฟ้านะคะ เราก็จะใส่เยอะๆเลยนะ ผักชีโรยหน้า เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกเห็ดของเรา เดี๋ยวจะชิมหนึ่งคำนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปทานมื้อเย็นนะคะ ก่อนเข้างานกะดึก บอกได้คำเดียว <coughs> บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ ทีนี้ก็ตักข้าวเลย โอ้ย